สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพวกผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ เป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับ ซึ่งเราจะเจอเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ โดยวันนี้วันพุธนะครับ ก็เป็นผลงานของทีมงานกลุ่มพลังใหม่ ในศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับ ก็ถือว่าจัดได้น่าดูน่าชมเลยนะครับ ก็แบ่งเป็นสองช่วง ช่วงละหนึ่งช่อง ช่องห้า ช่อง True for You กับช่องห้า เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งที่ผมคัดมาเนี่ยอยู่ในช่วงแรก แล้วก็มีช่วงหลังแถมมาตัวหนึ่งด้วยนะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับที่ คัดมาให้นะครับ มาเริ่มต้นกันที่คู่ที่สองของรายการเลยนะครับ เพชรนาเคียนนะครับ ผู้ใหญ่ อยู่นาน ผู้ใหญ่อยู่น่านนาเคียนเอออยู่น่านนาเคียนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับเพชรนาเคียนไอ้นี่แหละเกียรติเจริญชัยเดิมมาแหละนะครับก็ย้ายศึกแล้วนะนะครับเจอกับฉลองศึก แจ็คสันมวยไทยหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เท่ากันไอ้นี่คือนักชกที่ถีบได้รุนแรงที่สุดในโลกเพราะว่าถีบทีเดียวนะครับน็อกเลยนะครับเพชรนาเคียนเนี่ยมา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเก้า ก็ลด หนึ่งจุดเก้า เลยส่วนทางด้านฉลองศึกเนี่ยมา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหก ลดจุดหก คู่นี้เนี่ยนะครับเรทเปิดเนี่ยเสมอเพชรนาเคียนนะนะครับเสมอเพชรนาเคียนรูปร่างเนื้อตัวปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับไปดูพื้นเพฟอร์มหลังกันหน่อยเพชรนาเคียนนะครับมวยเตะต่อยแรงเกาะในล็อกรัดมาตีดีมวยบู๊มวยเข่านะครับฟอร์มหลังเนี่ยมีชนะเพชรดำเสมอศักดิ์ชัยน้อยแพ้มหามงคลแล้วก็ชนะคะแนนโจ๊กเกอร์มานะครับส่วนนั้นฉลองศึกนะครับแจ็คสันมวยไทยนะครับมวยจังหวะมือเตะต่อยดีเชิงดีนะครับแพ้คะแนนเพชรมีชัยชนะเพชรชูชันแล้วก็ชนะน็อกรุ่งราวีส่วนตัวผมผมมองเรื่องของสภาพร่างกายผมมองว่าเพชรนาเคียนดีกว่าจัดไปที่นั่นในเจ้าเพชรนาเคียนแล้วกันประเดิมศึก กลุ่มพลังใหม่ศึกใหม่น่าจะดีนะครับน่าจะดีในไฟแรกมาถึงคู่ที่ <coughs> รายที่สองคู่ที่สามรายการครับทางด้านเจ้าเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินครับเจอกับท่านน้องเดียด่งเมืองคอนหนึ่งร้อยสามสิบ หกกับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับต่อให้กันปอนด์หนึ่งด้วยนะครับอ่าน่าจะไม่ได้ต่อป่ะนะครับหรืออ่าน่าจะหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เท่ากันนะครับโดยที่ทางด้านเจ้าเด่นเกรียงไกรเนี่ยมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสามขาดจุดเจ็ดอ๋อมามาขาดซะเองนะครับส่วนทางด้านน้องเดียเนี่ยนะครับมา หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเก้า ก็ลดจุดเก้านะครับโดยที่คู่นี้เนี่ยนะครับเรทเปิดอยู่ที่เด่นเกรียงไกรเป็นต่อ ห้าสาม เลยเด่นเกรียงไกรต่อ ห้าสาม รูปร่างเนื้อตัวต้องบอกว่าตัวเล็กกว่านะ ตัวเล็กกว่าเยอะเลยแต่กระดูกการผ่านมวยชั้นมวยเหนือกว่าเยอะนะครับคนละเรื่องคนละเบอร์เลยเด่นเกรียงไกรเนี่ยมวยแทนเจ้าเพชรสมหวังนะนะครับก็เพชรมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับช่วงหลังต่อยวันอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็แพ้อภิวัตแพ้สมิงดำมาล่าสุดนะครับต่อยวันอย่างเดียวเลยส่วนนั้นน้องเดียนะครับโด่งเมืองคอนในคนนครศรีนะครับก็ชนะรวดนะนะครับชนะน็อกซูเปอร์แบงค์ชนะน็อกใจเพชรแล้วก็ชนะคะแนนออกิเนียนมานะครับอ่ะส่วนตัวผมผมยังมองว่า ไอ้เจ้าเด่นเกรียงไกรดีกว่านะครับจัดไปที่นั่นเจ้าเด่นเกรียงไกรแล้วกันชื่อชั้นดีกว่าเยอะเลยแล้วก็คู่เอกครับทางด้านน้ำพองน้อยสอสมหมายครับเจอกับทางด้าน ต่างศึกต่างสายนะชมวกเพชรตองขาวเชียงใหม่หรือว่าชมวกเพชรแอสสัมปะตองตัวเดียวกันหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เท่ากันชมวกเอ่อน้ำทองน้อยเนี่ยมาลดไปปอนด์หนึ่งส่วนชมวกเพชรมาลดไปจุดหนึ่งคู่นี้รูปร่างเนื้อตัวน้ำพองน้อยสูงใหญ่กว่าลอยกว่าเลทเปิดทางด้านน้ำพองน้อยตั้งต่อก่อน ห้าสี่ นะครับผมมองว่าน้ำพองน้อยมีทีเด็ดที่ขาดมากกว่านะล่าสุดชนะสองฝั่งโขงนะครับส่วนด้านฉมวกเพชรเนี่ยนะครับล่าสุดก็ชนะน้องบิวมาเหมือนกันแหละนะครับแต่ก็เป็นประเภท ฝีมือครบเครื่องอาวุธจุกจิกหลากหลายแต่ปะทะไปแล้วทีเดียวทีชอบไปที่น้ำพองน้อยมากกว่าสรุปวันนี้นะครับที่จะให้กันเนี่ยนะครับก็จะมีทางด้านไอ้เจ้า เพชรนาเคียนเด่นเกรียงไกรน้ำพองน้อยแล้วก็แถมในช่วงช่องสองเนี่ยเป็นทางด้านไอ้เจ้ากลางปีน้อยแล้วกันนี่คือทีเด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงก็เจอกันได้ทุกวันนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ